มาจั่งใดสวัสดีแล้วคือว่ากันเว้า
ใช่ไหม โอ้ย
มาพบพ้อเจ๊แดง
ค่ะ ว่าจั่งใดบัดนี้
ไป
มาพ้อแล้ว
ฝันดีอยู่บ่เลขกระซิบจั่งซี้
อ๋อ เข้าสามงวดหลุดงวดหนึ่งงวดนี้งวดที่ห้าเนาะเฉพาะกระซิบ
ฝันต่องวดเลยบ่เจ๊
แม่นฝันต่องวดเลยเด้ยามเว็นวันโกนอีกต่างหาก
เห็นว่าสะดุ้งเลยเตี่ย
สะดุ้งบึบเลยแหล้ว
โอ้ยพ่อออกมาร้านสวยเลยไหม <laughs> ข้าฝันอยู่พี่น้อง
แต่ว่าอั่นถ้าว่าหลุดก็บ่หลุดเดะเพราะถ้าหลุดจักงวดเดะมันก็สิไปต่างประเทศแหน่จั่งซี้แหม
งวดว่างหันกับไปต่างประเทศ
แม่นสามตัวเด้อเด้งวดว่าหั้นสามตัวที่มันออกอั่น677หรือ766น่ะก็ฝันได้767มันก็ไปพู้นบ้านเพิ่นเลย
อืม งวดนี้ก็คือเก่าเหมือนเดิมแมันบ่
แม่น
แต่ว่าฝันคือว่าขนชิงลูกคุณ
ฝัน เอ้า
เราความฝันให้ฟังนะเจ๊
อันที่ไปที่มาก่อนสิฝันเนาะ พญาเขกว่ะพญาเขกที่เพชรบูรณ์ที่เพิ่น
อยู่เพชรบูรณ์เอ้าฝันเห็นเพิ่นบ่
บ่ได้ฝันเด้แต่ว่าความคิดว่าอยากไปเห็นเพิ่น
อืม
อยากไปเห็นเพิ่นแล้วว่า ถ้าอยากถูกถ้าอยากให้ไปหรือว่าจั่งใดความเจ้าของอธิษฐานเนาะ
อ๋อแสดงว่าอธิษฐานในใจไว้แล้ว
ถ้าว่าถูกเลขเป็นแสนนี่สิเอาพวงมาลัยไปไหว้เพิ่นจัก90พวง บัดนี้ก็เลยมาฝัน
คันถือเป็นแสนเพิ่นบ่เจ๊
แม่น
อืม
90พวงพวงมาลัย90พวง อันบัดนี้ก็เลยมาฝันเหมือนเจ้าของสิไปสะพาน สะพานนี่สิมองไปเห็นหม้องที่พญาเขกเพิ่นอยู่นั่นแหม
อืมแสดงว่าในฝันนี่ไปก่อนแล้วว่าเถอะ
ที่ แม่นไปแล้วไปยืนอยู่สะพานนี่ล่ะ
อืม
เสียงมาเลย8เอ้ย548หรือ845เนาะ
ตัวเดียวกันนี่ล่ะเจ๊
แม่น 584เนาะ
เสียงบ่ใส่แม่ยิ่งอะเจ๊
ผู้ชาย
เสียงบ่ใส่
สะดุ้งเลยแค่นั้นล่ะ
เอาบ่แม่นปู่บ่
บ่รู้คือกัน
ติแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเป็นผู้ใด
แต่ว่าได้ยินแต่เสียง
แม่น ได้ยินแต่เสียง
นี่ได้ยินแต่เสียงว่าซั่นนะ
แม่นก็เขา
ปกติงวดที่ว่าผ่านผ่านมานี่ ส่วนมากสิเป็นภูมิหรือปู่จั่งใดคะเพิ่นมาบอก
ความรู้สึกแม่นบ่
แม่นค่ะ
ความรู้สึกนี่คือภูมิ
อืม
เพราะว่า ถ้าเป็นผีเป็นหยังเพิ่นคิดว่าอั่นเอิ้นว่าอิหยังที่ว่าเพิ่นสิบ่ขังนั่นแหม
สัมภเวสี เพิ่นสิบ่เข้าแม่นบ่
เพิ่นสิเข้าเราบ่ถึง
แม่นอันนี้เข้ามาตลอดแหม
อืม
เข้า บ่เข้ารัฐบาลก็เข้าเพื่อนบ้านจั่งซี้แหม
อืม
จ้า
ที่เพิ่นบอกมา
ตลอดเดะ แม่น
ไม่ไปเพื่อนบ้านก็มารัฐบาลใช่ไหม
แม่นเข้าตลอดบ่เคยหลุดจักงวดแต่พัดเพิ่นมากระซิบ
งวดนี้คือกันบ่
งวดนี้ก็สามตัวเลยล่ะ
พอฝันปุ๊บ
ไปเพื่อน
ได้ข่าวว่าเจไปต่างประเทศ
สามตัวเลย
ลุงเรื่องเลยบ่
แมน
ลุงเรื่องมาสามตัวเลยบ่เจ
สามตัวเลย
โอ้อันนี้เป็นความฝันเราสู้พี่น้องฟองไปเขาฟังเนาะ
แต่ส่วนมากมันก็สิไปเพื่อนบ้านเนาะมันสิมาบ้านเฮา
มันอาจจะมารัฐบาลไทยเฮาอีกก็ได้
เพิ่นก็ให้เทื่อละหางเทื่อละหาง อันนี้คืองวดที่ห้า
ป๊าดโทรหางวดแล้ว
แมนงวดที่ห้า
ห้างวดติด
แม่นค่ะ เขาถือว่าหลุดบ่หลุดนะ
อืม
บ่หลุดจักเที่ย
แม่นบ่เข้ารัฐบาลก็ไป
ไปเพื่อนบ้าน
ข้ามโขง
แม่นค่ะ
คือว่าเทิงเว้าเทิงขนลุก
เอาตอนตื่นขึ้นมาสอนให้พ่อบ้านเพิ่นฟัง
เป็นจังได
พองคนกิ้งลุกพองน้ำตาสิออกพี่น้องห้องสิให้ อยู่ดีๆนะ
คิดเห็นเพิ่นบ่เจ
มันก็ระลึกถึงเพิ่นเนาะคือความอยากไปของเฮาเนาะ
ครับ
อยากไปเห็น
มันเพิ่น แม่นค่ะ
ครับอยากเห็นหม่อง
แต่ว่าไปก็ไปยังไปบ่เห็นเพิ่นอยู่กับไปยืนอยู่สะพานซื่อๆแล้วเพิ่นก็เสียงกระซิบก็มาเลย
อืมอืม อืม
เป็นเลข
584สะดุ้งเลย
เป็นเลขฝัน
อ๋อ
เป็นเลขฝัน
584
ครับ
ฝันกระซิบห้างวดติดแล้ว อันนี้คืองวดที่ห้าแมน
หางวดที่แล้ว ป้าเท่าไปอยู่ใสบาทนี่พี่น้อง
บ่ทันได้หลุดเด้พี่น้อง
อ่า ครับ
หางวดนี่มันก็บ่ใช่ว่าสิมารัฐบาลอย่างเดียวเนาะก็ไปเพื่อนบ้านจังซี่แหม
ครับ อันนี้เป็นเลข สำเลขกระซิบ
แม่นห้างวดแล้ว
เสียงผู้หญิงหรือเสียงผู้ชายครับ
ผู้ชาย
ผู้ชาย
แม่น
รู้บ่ว่าเป็นผู้ใดมากระซิบบอกปู่บอกครับ
บ่รู้แต่ว่าความรู้สึกก็คือภูมิหรือว่า นี่ล่ะสิว่าเป็นสัมภเวสีคือสิบ่แม่น
ครับ
สิว่าเป็นภูมิความรู้สึกคือเป็นภูมิ
ส่วนมากก็ฝันปุ๊บ ไปต่างประเทศก่อน
โอ้ครับ
ครับผมแต่ว่าเมื่อคืนนี่ไปแล้ว
บาดนี้ ขึ้นมาบ่บาดนี้
น่าจะขึ้นมา
ขึ้นมา
ขึ้นมาอยู่สามงวด
ที่ ที่ผ่านๆมาขึ้นมาคือเก่า
แม่นขึ้นมาอยู่
อ๋อ
งวดที่สี่น่ะไปต่างประเทศไปแล้วไปเลย
ครับ ไปแล้วไปเลย
<laughs> แต่สามงวดน่ะขึ้นมา
อืม อันนี้
อันนี้คืองวดที่ห้า
นี่บ่ได้ยินข่าวว่าที่ได้ซื้อรถซื้อบ้านก็ย้อนเลขกระซิบนี่แม่นบ่ครับ
กะค้าขายนำกับแม่นนำกับมีส่วน
ครับ ครับ
มีส่วน
อืม
ก็มีโชคมีลาภนำค้าขายไปนำจั่งซี้แหมค่ะ
ครับ โดนๆจังสิพ้อหน้าเจ๊แดงเที่ยหนึงนะครับบ่แม่นวันเสาร์วันอาทิตย์นี่ก็พ้อยากนะครับ
แม่นค่ะ
เพราะว่ามีธุรกิจ นี่ถือว่าโชคดีนะครับ เจ๊แดงเรามาทางอุดร
ค่ะ
ได้มา แบ่งปันให้พี่น้อง
ค่ะ
FC ทางอุดรได้เห็นนำกันนะครับ ว่าเลขกระซิบหางวดติดแล้ว
แม่นค่ะหางวดที่ทันได้พลาดเด้
ครับ พี่น้องก็
บ่ไปเพื่อนบ้านก็มารัฐบาลเรา
ครับ
งวดนี้มั่นใจบ่เจ๊
อันนี้
มั่นใจ เพราะ
เจ๊จัดหนักไว้แล้วบ่ครับ
จัดไว้แล้วดิ
บ่มันอั้นบ่มันหมดแล้วบ่ลอตเตอรี่ครับ
<laughs> อันนี้ กับบ่รู้คือกันค่ะ
ครับ บ่อนพี่น้องสิได้บ่น้อบาดนี้บ่อนหมดแล้วบ่น้อ
วันนี้จัดหนักคือจะคันถือจะเอาพวงมาลัยไปไหว้
ชุดใดที่จัดหนักพันคูณพันครับเจ๊ ครับ
584
ถ้าเป็นสองตัว
มันเป็นสองตัว
ครับ
มันกับจัดเป็นสามตัวก็
จัด
58 54 84จังซี่นะสามชุดได้ขยายออกมาแล้วคือสามชุดก็คือจัดเบิดทั้งสามชุดเลย
ครับ ครับ
บ่เน้นบ่เจ๊
มีตัวเน้นตัวหนัก
มีเน้นบ่
สองชุดสองตัวบ่ครับ
บ่ได้มักเบิดแหมทั้งสามชุดนี่แหม
มักเบิด
สอบเบิดเลย
เสมอกันเลย
แม่น
มีตัวใดแน่ก็เจ๊
สามตัวเนี่ย ถ้าสามตัวเนาะก็584พี่น้องเพิ่นสิให้บ่ตรงเด้เพิ่นสิให้สลับกันเด้ผู้ใดมีดุลพินิจผู้ใดมีความสามารถหรือว่าบุญบารมีของผู้ละคน
เพิ่นสลับไว้ไปอยู่หั่น
มันบ่คือกัน
ต้องขยายน้ำเนาะเจเนาะ
ขยาย
แม่น
ใช่ล่ะ
เพิ่นบ่ได้ให้ตรงๆแล้วแต่บุญบารมีของแต่ละคนนั่นแหม
นี่เด้ นี่เด้
ที่เพิ่นสิให้มาเป็นสิมาแบบนี้เพิ่นบ่เคยว่าให้ตรงๆแต่ว่าหนึ่งในหันต้องมีแท้แน่นอนต้องถือสองตัวนี้ต้องมาให้เห็น
ครับ เอายกให้พี่น้องมันนะบาดนี้
ขอเบิ่งตัวเลขหน่อยค่ะ
สองตัวนี้ต้องมาให้เห็นนะคะ
ครับ
สามตัว กับมาแบบตัวโต๊ดจังซี่นะบ่ทันได้มีตัวตรงจักเที่ย
อืม อยากฮู้ความมักความชอบสองตัวของเจ
สองตัวต้องมาให้เห็น
เจมักตัวใดบัดนี้ครับ ตัวมักตัวชอบ
โอ้ยมักสามตัวเลยแหม
มักสามตัวเลยบ่บุ้ย
มักสามตัวโอ้ย
เอาพี่น้อง
มันจังรวย
จัดต่อๆกันไปเลย
มันจังรวยไว้ว่าซั่นเจว่า
แม่นค่ะ
สามตัวกับ 584นะครับ
แม่น
สาม
บ่รักพี่เสียดายน้องนี่รักทุกคนเลย
อืม รักทุกคนนะครับ เอาเป็นแนวทางได้อพี่น้อง
มักจัดขัดผ่านเด้อค่ะเป็นแนวทางเนาะค่ะ
แนวทางของเจแดง
ความฝันเล่าสู่กันฟัง
ครับ
ทึ่งสอนให้ฟัง
5 งวดติดแล้ว
ทึ่งขนชิงลุกทึ่งสิให้ก็แสดงว่า
สะดุ้ง สะดุ้งกลางดึกเลยบ่
ยังเว้นจาก
กังเว้นครับผม
ยังเว้น
โอ้
สะดุ้งขึ้นเลย
อ้าวเป็นจั่งซั่นบ่
แม่นเพราะนักฝันยังเว้นน่ะแม่น
ได้แล้วฟ้าวออกมาบ่
ฟาดโทษ
แม่น
เฮ็ดงาน
อ้อ
ได้เป็นโตเลย
แม่นได้เป็นตัวเลย
มาสอนให้พ่อบ้านฟัง
ผู้ใดก็มาบอก
584
เสียงกระซิบ
เสียงกระซิบเพิ่นสิบ่มา ตัวตรงเลยเพิ่นสิมาตัวโตดส่วนมากที่ฝันเห็นแต่ห้างวดติดนี่คือมาตัวโตดไม่ใช่มาตัวตรง แล้วแต่บุญของคนเลยบัดนี้
ตัดบ่เนาะ
ครับ
สองโตนำตัดเลนบ่
ตัดเลนนำ
ตัวใดก็ค่ะสามตัว
584จัดออกมาแล้วก็แค่3ชุดเนาะค่ะก็มี58
584
54 84อ้าวคือเขียน58 85 2แล้วเนาะ
หึ
ว่า
บ่
มันคือสองรอบเลยค่ะ
เอานี่บ่
5885
เอาอันนี้บ่
ไม่ใช่
ไม่มี5
ลงตอนไหนสั่น
บ่มีหาซี่บ่บัดนี้
58 84 54มีครบ
ครบแล้วล่ะ
ครบแต่ว่า
5884โอ้โอเคครบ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 
เอายกมึงไหมด้วยล่ะ ครับ
เพราะว่าเห็นว่ามาสอนให้พ่อบ้านฟังเทิงสิให้เทิงขนชิงลุกว่าซั่นพี่น้องแสดงว่ามั่นใจหลาย
เอาพี่น้อง
เป็นตัวเลขโชคลาภเด้อค่ะพี่น้อง
ครับ
มุมนี้เห็นไป
เอาแคปหน้าจอครับพี่น้อง
เลขงามเนาะ
เสียงกระซิบบอกนะครับ
เอาเป็นแนวทางของเจ๊แดงนะครับ
เสียงผู้ชายนี่แม่นเด้อมีแต่เสียงผู้ชายมา แต่เสียงผู้ชายนี่โว้ย
เอา
เตรียมกระสอบใส่เงินไว้เลย
อืม ว่าจังไหนก่อเจ๊
ถ้าเสียงผู้ชายมาเตรียมกระสอบใส่เงินไว้เลยค่ะ
เตรียมกระสอบใช่ไหม
โอ้
เอาลงก่อนเจ๊
เสียงกระซิบนะครับสำหรับ
อันนั้นก็ครับเพื่อนยินข่าวว่าอัน
ได้ยินบ่เตรียมกระสอบ
ว่างไหนก่อเจ๊
กระสอบกระสอบไหม
ถ้าเสียงผู้ชายมากระซิบนี่คือเตรียมกระสอบใส่เงินไว้เลยพี่น้อง
แม่นบ่เจ๊
แม่น
บาดนี้เป็นเสียงผู้หญิงหรือผู้ชายบาดนี้
ผู้ชายค่ะผู้ชาย
อืม
เจ้มั่นใจแน่ๆเลย
แม่น
ตัวไหนเจ๊ตัวไหน
584
สุดเตรียมกระสอบใส่เงินนะพี่น้อง
แม่น
ครับ
584
หางเดียว
โคโล
เอาพี่น้อง
16 พฤศจิกายน 2568
แม่นค่ะ
584ด้วยครับพี่น้อง เสียงกระสอบ
ถ่ายภาพนิ่งก่อน
ไว้เลยครับจักใบกระสอบ
ผู้ใดพอใจซ้ำใดเอาซ้ำนั้นพี่น้อง
อืม
แล้วแต่ความพอใจของคน
นี่
อืม
จัดไป
เอาขอบคุณเจ๊แดงหลายๆครับขอบคุณ
ค่ะ
ขอให้ทุกคน
ครับ
ขอบคุณค่ะ
โชคมาร่ำรวยกันนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ